สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนคอท่อเวฟร้อยสิบไอครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นท่อลอดนะครับผมท่อโค้งนะครับ อันนี้ก็มีอาการผุบริเวณไอ้เจ้า ปาก ท่อไอเสียนะครับตรงโคนมันนะครับผมตรงนี้นะครับผม ใช้ไปใช้มาโดนน้ำโดนความร้อนก็ผุไปเองนะครับผม ตัวนี้เป็นคอท่อใหม่ครับเราซื้อมา ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนาพิเศษนะครับผมเดี๋ยว เรามาดูวิธีการเปลี่ยนครับผม วิธีการเปลี่ยนก็ให้เราเอาคอท่อใหม่ครับ ยึดเข้ากับตัวรถก่อนนะครับผม เพื่อจะได้ตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าคอท่อพวกนี้เขาทำเผื่อมานะครับ เผื่อมันจะได้ตัด ตัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม ครับเราก็จะขันหลวมๆไว้ก่อนนะครับผม คอท่อก็จะโผล่มาด้านนี้นะครับ นี่นะครับก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาตัดบริเวณนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับใช้เลื่อยตัดนะครับผม หรือใครมีไฟเบอร์ก็เอาไฟเบอร์ตัดก็ได้นะครับผม ตรงโคนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ท่อไอเสียครับเข้ากับ ตัวรถนะครับผม เราก็มาวัดใส่ตรงนี้นะครับ คราวนี้นี่ ท่อที่เราใส่มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ทำมาเกินนะครับผม นี่ทำมาเกินนะให้เรา ตัดบริเวณนี้นะครับผมนี่ ถอดคอท่อใช้เลื่อยหรือไฟเบอร์ตัดนะครับผมตัดเฉียงเฉียงนะครับ ให้มันรองรับตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้เขาทำมาเผื่อไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเชื่อมครับผมก็ให้เราล็อกคอท่อให้แน่นนะครับผม ครับ ล็อกคอท่อน็อตสองตัวให้แน่นนะครับ แล้วก็ เชื่อมครับคราวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ง่ายๆครับเปลี่ยนคอท่อครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมครับ